ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Speed Draw นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาแข่งวาดรูปกับ FC ธีมวันพ่อนั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่าวันนี้ต้องวันนี้แล้ววันนี้คือวันพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแข่งวาดรูปกับ FC ธีมวันพ่อนะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเป็นวันลอยกระทงนะคะ เราก็ต้องมาเข้าตีกันธีมกันหน่อยนะคะ5 ธันวาวันวาเลนไทน์นะไม่ใช่นะคะ วันพ่อนั่นเองนะคะ ก็คิดว่าน้องๆก็น่าจะอยู่กับคุณพ่อเนาะยังไงก็ซื้อพวงมาลัยนะคะ หรือไม่ก็กราบไหว้คุณพ่อกันสักนิดนึงนะคะ รู้ว่าทุกวันเนี่ยมันสามารถเป็นวันพ่อได้แต่ว่าก็ให้วันนี้มันเป็นวันพิเศษนิดนึงนะคะ ในการใช้โอกาสนี้นะคะ ในการบอกรักคุณพ่อนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ FC ที่จะมาร่วมแข่งวาดรูปธีมวันพ่อกับเรานะคะ มีน้องชาบูนิดา น้องออมนะคะน้องพัชชากระแตแล้วก็น้องเธอคือใคร PN Candy นะคะ ซึ่งเขาคือใคร อ๋อ เขาคือยี่หวานะคะ อันนี้เรายี่หวานะคะ เล่นใน iPad โอเค เธอจำแทบไม่ได้เลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ น้องๆนะคะ ได้ไปทำอะไรในวันพ่อกันไหม พี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันพ่อพี่ริต้าจะทำอะไร พี่ริต้าก็คงคือพี่ริต้าลงคลิปวันพ่อแต่พี่ริต้าไม่ได้ถ่ายคลิปในวันพ่อไงก็เลยยังไม่รู้นะคะ ว่าวันพ่อเราจะไปทำอะไรกันแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆไปไหนนะคะ หรือทำอะไรกับคุณพ่อเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนบอกกันได้นะคะพี่ริต้าจะรู้ว่าอ๋อเด็กสมัยนี้เขายังแบบว่ายังซีเรียสกับวันพ่ออยู่จริงๆพี่ริต้าก็ซีเรียสกับวันพ่อเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้คุณพ่ออะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มแข่งวาดรูปธีมวันพ่อกันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเคธีมแรกนะคะก็คือพ่อนั่นเองซึ่งวาดพ่อยังไงอะ วาดพ่อยากเลยครับ อะไรที่เป็นคนน่ะยากหมดเลยค่ะทุกคนงั้นเราวาดคนนี้ละกันคุณลุงเดี๋ยวนะพื้นหลังเราเอาเป็นสีอะไรดีธีมวันพ่อก็คือสีเหลืองนะคะแล้วเอาอ๋อก็วาดสีหายไปไหนโอ้ไม่ได้วาดนานนะคะก็เลยอาจจะสั่นๆกันบ้างหมดเวลาจะหมดเวลาแล้วเนี่ยสีเหลืองนะคะนี่น้องบอกว่าให้เพิ่ม layer นะคะนี่มีเด็กคอมเมนต์มาพี่ริต้าก็เลยรับฟังนะคะในการทำ layer เราจะได้ตัดขอบอะไรได้ง่ายๆด้วยเสื้อนะคะอันนี้จะเป็นเสื้อสีเขียวเฮ้ยหรือว่าเราควรทำเสื้อก่อนก็ได้เรามี layer แล้วนี่จะหมดเวลาแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะหมดเวลาแล้วนะคะที่น้องๆเขาวาดสวยเนี่ยเพราะน้องเขามี layer กันแน่ๆเลยค่ะแต่ว่าพี่ริต้าไม่เคยใช้ layer เลยก็เลยวาดไม่เคยสวยเลยเราโทษ layer ไว้ก่อนนะคะเพิ่มอีกหนึ่ง layer เป็นเนื้อค่ะเป็นหน้าคนนี่พี่ริต้าก็เรียนวิชาวาดรูปมาเหมือนกันถึงแม้ว่า skill จะแค่นี้นะคะแต่ว่าเราก็ถือว่าเราได้เรียนวาดรูปมาแล้วเหมือนกันนะประมาณหนึ่งเฮ้ยก็พอเป็นรูปเป็นร่างอยู่เด้อเพิ่มมาอีก layer หนึ่งให้เป็นแขนนะคะแขนหรือว่าเสื้อควรขึ้นมา นี่ ตอนนี้เรายังจับทางไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเราจะเริ่มชินขึ้นเรายังไม่มีหน้าเลยค่ะเดี๋ยวนะสีเทาก่อนมันได้ซื้อ layer เพิ่มค่ะแน่นอนซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะผมจะซื้อ layer เพิ่มซื้อให้ผมเดี๋ยวนี้เวลาจะหมดแล้วผมจะได้พ่อไหมเนี่ยนี่ผมได้ layer เพิ่มแล้วเป็นไงเก่งไหมนี่ฮะเงินนะคะจัดการได้ทุกอย่างค่ะจริงๆอุ้ยแต่เวลามันจะหมดแล้วอะโอ๊ยยังไม่ไปถึงไหนเลยเวลาจะหมดแล้วอะเฮ้ยอย่างน้อยวาดหน้าวาดหน้าวาดหน้าหน่อยวาดหน้าวาดตาเวลาจะหมดแล้วอะโอ๊ยไม่ทันน่ะโหได้แค่นี้เองอะฝากความหวังให้กับน้องๆนะคะพี่ริต้าจะที่โหลพี่ริต้าก็ไม่ว่าเลยนะคะแต่อันนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่น้องๆจริงๆเพราะพี่ริต้าไม่ไหวอันนี้ ให้1ดาวละกันยังดูเด็กไปนะคะสำหรับโจทย์พ่อนะคะอันนี้เหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะพี่ริต้าว่า แล้วน้องก็ไม่ได้ลงสีด้วยพี่ริต้าขออนุญาตให้ดาวหนึ่งนะคะสภาพพี่เด็กด่าว่าน้องๆอ่ะชอบด่ามากในคอมเมนต์น่ะโถพี่ริต้าก็คอมเมนต์ตามที่เห็นนะคะอันนี้ยิ่งไม่ได้เลยนะคะอันนี้เหมือนมนุษย์ต่างดาวกำลังคลอดลูกนะคะนี่มีอุ้มเด็กอยู่แหละไม่พี่ริต้าก็ไม่ได้บอกว่าผลงานตัวเองดีไง อันนี้มีแต่หัวคือดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นพ่อคือตอนนี้ทุกคนนะคะยังได้ดาวเดียวหมดเลยพี่ริต้ายังไม่เห็นตัวตึงนะคะเผยโฉมออกมาเลยนะ พี่ริต้าว่านี้ได้อยู่นะอะตึงไปเลยค่ะ5ดาวเพราะว่ามีความแตกต่างจากคนก่อนๆเยอะมากเลยนะฮะถือว่าคนนี้ผ่านอยู่นะเฮ้ยคนนี้ก็ผ่านนะคนนี้แบบหน้าเป็นหน้าเลยอะเอาไป5ดาวเหมือนกันค่ะเอาไปติดอันดับเลยคือพยายามให้ดาวน้องเยอะๆเพื่อที่พี่ริต้าจะได้ไม่ต้องติดอันดับเพราะว่าผลงานของพี่ริต้ามันห่วยแตกเกินไปเดี๋ยวขึ้นไปแล้วจะเสียชื่อนะคะหน้าตาก็ไม่มีเอ้าอันนี้คือผลงานเราเหรอทำไมพี่ริต้าว่าพี่ริต้าวาดหน้าแล้วนะแต่ว่าทำไมหน้ามันไม่มาด้วยหรือเพราะเราแยก layer เยอะเกินไปเหรองงอันนี้ให้1ดาวเหมือนกันคือยังมองไม่เห็นว่าเป็นพ่ออ่ะ น้อยๆรู้สึกมีตัวตึงอยู่2คนนะอ่ะผู้ชนะก็คือ ตื่น3คนนี้ได้อยู่นะพัชชานะคะนิดาแล้วก็ชาโบ ตัวตึงของเราโอ้โห ที่5ที่6ที่7ที่8นะคะได้คะแนนเท่ากันหมดเลยนะคะถือว่ามีที่โหลหลายคนละกันวันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นพวงมาลัยวันพ่อนั่นเองนะซึ่งจะว่ายังไงเนี่ยพวงมาลัยวันพ่อมันน่าจะเหมือนพวงมาลัยวันแม่ไหมจริงๆวันพ่อสีเหลือง ทำไงดี ยากจังทุกคนธีมนี้ยากอ่ะนั้นเอาเป็น background เป็นสีดำไหมมันจะได้ขับผิวหน่อยขับผิวคืออะไรซึ่งอ่ะแล้วก็สีขาวมาเลยจ้านี่เรามี layer แล้วไม่ต้องห่วงนะคะใช้เงินจัดการทุกอย่างอย่างฟุ่มเฟือยเอาพี่ริต้าจะทำเป็นพวงมาลัยรูปหัวใจนะคะนี่เป็นรูปหัวใจแล้วเก่งไหมเก่งจังเลยค่ะพี่ริต้านี่พี่ริต้านั่งร้อยมาลัยเองเลยนี่คุณพ่อต้องภูมิใจนะคะนั่งร้อยมาลัยใน map Speed Draw นี่คือคอนเทนต์ยอดไอ้มันเป็นบ้านที่ช่างอบอุ่นนะคะสวยจังให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดีให้พ่อได้สุขใจไม่ต้องเหนื่อยเกินไปแบบที่แล้วมา อะไรกันครับเนี่ยพี่ริต้าไม่ได้ร้องเพลงวันพ่อนานแล้วเพราะพี่ริต้าอยู่มหาลัยแล้วนะคะเผื่อใครยังไม่รู้พี่ริต้าอยู่มหาลัยแล้วนะน้องชอบถามพี่ริต้าอยู่ปออะไรคะคือพี่ริต้าแก่แล้วค่ะน้องๆ <laughs> พี่ริต้าหมดวัยปอมาตั้งนานแล้วนะคะช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจโคตรสวยทุกคนเนี่ยอวยตัวเองแล้วหนึ่งเดี๋ยวก็มีเด็กดราม่าพี่ริต้าอวยตัวเองค่ะพี่ริต้าชมแต่ของตัวเองพี่ริต้าไม่ชมของคนอื่นเลยนะคะตอนนี้ขยับตัวไปไหนก็เป็นดราม่าหมดนะคะคนดังก็งี้แหละ <laughs> ให้พ่อได้สุขใจ เฮ้ยผมก็ทำสวยอยู่นะต่อไปสีขาวเป็นไงเสือนี่ดูดีเวอร์เป็นพวงมาลัยที่มองออกว่าเป็นพวงมาลัยค่ะถ้ามันไม่ใช่พวงมาลัยมันจะเป็นอะไรคะพี่ริต้านั่นสิ layer 4จัดมาเย้พี่ริต้าว่าน่าจะเสร็จแล้วเนาะเราไม่ต้องตกแต่งอะไรมากสีชมพูหน่อยละกันให้ดูมีความรักนะฮะ จึงเน่ พวงมาลัยไม่น่าเชื่อว่าเราจะวาดเสร็จทันเวลานะฮะนี่พวงมาลัยแต่ว่าแอบเหมือนไก่ไปนิดนึงนะคะเหมือนไอไก่ที่มันบีบแอกแอกนะคะยังไม่ค่อยเหมือนพวงมาลัยเท่าไหร่พี่ริต้าขออนุญาตให้ดาวเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นพวงมาลัย <laughs> อาจจะคล้ายพวงมาลัยรถยนต์ไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะให้สัก2ดาวค่ะถือว่าธีมนี้น่าจะง่ายกว่าธีมที่แล้วเพราะน้องๆเริ่มวาดดีขึ้นนะคะอันนี้ก็โอเคเลยนะพี่ริต้าให้4ดาวขึ้นไปติดอันดับได้เลยจ้า จ้าจ้า <laughs> ต่อไป อันนี้ยังธรรมดาไปนิดนึงนะคะเหมาะเป็นพวงมาลัยแต่ว่าลายเส้นลายอะไรของน้องยังดูธรรมดาไปนิดนึงนะคะต่อไป อันนี้ก็ดูออกว่าเป็นพวงมาลัยแต่ว่ามันยังดูง่ายไปอะค่ะน้องในขณะที่พี่ริต้าใช้เวลา3นาทีอย่างคุ้มค่าฮ่าฮ่าต่อไปเฮ้ยอันนี้ร้อยพวงมาลัยอย่างสวยงามนะคะแถมมีดอก ดอกแต่วันพ่อชื่อดอกว่าอะไรนะดอกพุทธรักษาด้วย <laughs> นี่ของพี่ริต้าดูเป็นรูปหัวใจด้วยบอกเลยว่าน้องเนี่ยต้องให้คะแนนพี่ริต้าแล้วอย่าให้ต่ำกว่า3คะแนนเลยนะเด็กๆคือพี่ริต้าก็ตั้งใจทำนะเห็นไหมเห็นการร้อยเรียงพวงมาลัยของพี่ริต้าไหมอันนี้มาเป็นก้อนนะคะแต่ว่าก็โอเคนะให้3ดาวเป็นก้อนง่ายๆแต่ว่าเราดันดูทำยากเนาะของเราอะและดูแบบละเนียดละไมอะผู้ชนะก็คือเตริดว้าวมีนิดาพชาแล้วก็ชาบูฮะ พชากับชาบูเนี่ยนะอุ้ยแต่พี่อ๋อพี่ริต้าได้คะแนนเท่ากับที่3เลยค่ะพี่ริต้าเกือบได้ที่3แล้วแต่ชาบูมันเหมือนน้องไก่จริงๆนะทุกคนเหมือนไก่อะไก่ VRZO อะน้องๆรู้จักไหมต่อไปนะคะคือธีมดอกพุทธรักษานั่นเองเราจะวาดได้ไหมเนี่ยโอ้โหสีเหลือง yellow มะม่วงไหมก็เอ้ยได้อยู่นะเฮ้ยผมว่าได้ค่ะพื้นหลังเป็นสีฟ้าแล้วกันอยากจะติดอันดับบ้างแต่ดูยากน่าดูเลยอะหมายถึงว่าการที่เราจะติดอันดับเนี่ยยากสร้าง layer ใหม่เราจะเริ่มทำนี่นะครับดอกไม้ก่อนเรียกว่าทำใบค่ะทำใบท่อหล่อเลี้ยงใดๆค่อยๆนะคะค่อยๆเราต้องทำอย่างละเนียดละไมเพื่อความปราณีตของเรานะคะน้องๆอาจจะเห็นความพยายามการปราณีตของเรา
1 18โอเค ดูไม่ออกแล้วนะคะ ตอนนี้ว่าเป็นดอกพุทธรักษาขชอนนะคะขชอนเสร็จแล้วก็สีเขียว layer 3ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ มันอาจจะดูแย่ๆนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ค่ะ ต่อใบเลยนะ ไม่แยก layer ใดๆแล้วค่ะ ฮ่าไม่แยกแล้ว layer แยกหน่อย แล้วลงสีตรงสีอ่อนๆ นี่เป็นไง ผมฉลาดไหมครับทุกคน นี่คือความฉลาดในการแยก layer นะคะ ไม่งั้นเราจะลำบากนะคะทุกคน ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็น โอเค เราไปประณีตกันข้างบน สีแดงๆคืออะไรเนี่ย เป็นจุดๆอ่ะ คืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ใส่ไปก่อน มันเป็นเกสรหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนว่าเราควรตัดเส้นไหม จริงๆแล้วเราควรตัดนะ ไม่งั้นแบบเห็นเป้ามาดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่ามันไม่ทันแล้วทุกคน เวลาตอนนี้คือมันไม่ทันแล้วป่ะในการตัดเส้น มันตัดตอนนี้มันน่าจะเละแล้วอะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกัน มันก็ไม่แย่หรอกมั้ง โอเค ได้อยู่แหละ สู้ๆค่ะทุกคน นี่ต้าเสร็จแล้ว ว้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือดอกพุทธรักษา เป็นดอกไม้ประจำวันพ่อ ไม่แย่นะ ให้สัก2ดาวค่ะ เพราะว่ามันดู ยังดูไม่ออกแต่ว่าดูออกเพราะว่าเราวาดพวงมาลัยแตกต่างมาก คืออะไร อ๋อ ชาบูเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าน้องกลืนกับ background ไปหมดเลยนะคะ ให้2ดาว ธีมนี้พี่ริต้าให้คะแนนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าก็มองยังไงมันก็เป็นดอกพุทธรักษา เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นดอกพุทธรักษา อันนี้ก็ได้อยู่ให้3ดาว เพราะว่าน้องเริ่ม advance มานิดนึงนะคะ ในการแบบว่ามีต้นมีลำตรงลำต้นรากชอนชัยใดๆนะคะ ต่อไป อันนี้ก็ได้อยู่นะ ให้3ดาว เพราะว่ามันยังดูแบบยังไม่เตะตามากค่ะ ยังเตะตาไม่พอ เอาต่อไป เฮ้ย คนนี้มาเหนือค่ะทุกคน แต่ว่าแอบคล้ายดอกทานตะวัน แต่ว่าพี่ริต้าภูมิใจในการแบ่งเขาเรียก layer ดอกไม้ของน้องอะที่แบบมันดูแบบลงสีดีนะคะ อันนี้ดูเหมือนทาร์ตไข่มากกว่า <laughs> หิวเลยพี่ริต้าดูมันยังดูกึ่งๆอยู่อะให้2ดาว รู้สึกว่าพี่ริต้าไม่ได้ให้ใครดาวเดียวเลยนะ วันนี้มีแต่2ดาว โอ้โห ของพี่ริต้าตัดไปเลยดีกว่าอ่ะเฮ้ยทุกคน ไอ้สีแดงๆที่เราลงทำไมมันไม่เห็นนะจุดอะงงทำไมสีแดงไม่เห็นนะงงอุตส่าห์ทำแล้วแบบไปเห็นไปหลายธีมแล้วเนี่ย นี่ก็ดูออกอยู่ค่ะว่าเป็นดอกพุทธรักษาแต่ก็ให้2ดาว เพราะว่าอย่างที่บอกมันยังไม่จึ้งอ่ะ มันยังไม่เตะตา แล้วผู้ชนะก็คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ริต้า ตึงพัชชาเหมาะสม ออมเหมาะสมซันนี่เหมาะสม ทุกคนเหมาะสมกับการชนะค่ะ เย้พี่ริต้าได้คะแนนเท่าที่โหลอีกแล้ว ประสบการณ์ไม่เคยสอนอะไรแล้วให้เรามีพัฒนาการในการก้าวกระโดดของคะแนนเลยนะทุกคน กี่อาทิตย์ผ่านไปเราก็คะแนนเท่านี้นะคะ เราแอบจอยในนิดนึง ต่อไปเราจะมาวาดการ์ดวันพ่อกันยากเลยบอกเลยตรงๆว่ายากมากนะคะในการที่จะรังสรรค์การ์ดวันพ่อได้ background เป็นสีเหลืองไปเลยดีไหม background เป็น ไม่เอา เราจะทำการ์ดสีเหลืองดีกว่า background เป็นสีเหลืองไปแล้วกัน เราต้องตัดสินใจเร็วๆเลยอะทุกคน โอ้ยชีวิตวุ่นวายนะคะ ชีวิตลำบากมาก ขอบเป็นสีฟ้านะคะ ขอบการ์ด ได้ไงก็ไม่รู้วันพ่อนะคะ ไม่ใช่วันแม่ แต่ก็การ์ดสีฟ้าได้ไงก็ไม่รู้ค่ะ ผมต้องทำยังไงปึ๊บ น่าจะตั้งอย่างนี้ปะเพื่อที่จะ
นี่เห็นไหมว้าวขอบคุณนะคะคนที่บอกบุญนะคะสิ่งนี้ว่าในนี้มันสามารถทำสิ่งนี้ได้ไอเราก็สู้ชีวิตกันมาตั้งนานเราต้องรีบๆนะคะเดี๋ยวเราจะไม่เสร็จนะฮะการวันพ่อเราก็เป็นแบบง่ายๆพอแหละ Happy Father's Day มี texture นะคะให้ขอบมันดูมี texture หน่อยยอดละเก่งอะฮ่าฮ่าเราทำตามแบบโอ๊ยเหลือเวลาอีก1 นาที Happy Father's Day ยังไม่ออกเลยค่ะเรามัวแต่ตกแต่งขอบก็มาน่าตกแต่งอะชอบกินไก่ปูโอเคต่อไปเราได้ถึงเวลานะคะ Happy Father's Day จะออกลงละกว่าจะออกลงได้สีน้ำเงินลายมือเหมือนไก่เขี่ยค่ะทุกคนลายมือไก่เขี่ยมาก Happy Father's ลายมือไก่เขี่ยมากค่ะทุกคน Happy Father's Day โอ้มันเหมือนตัว X มากกว่าตัว Y Day เรียบร้อย แล้วก็อยากจะให้มีหัวใจนิดนึง เฮ้ย หัวใจสีเหลืองดิ โอ้ my god โอ้ ตกแต่งไม่ทัน การ์ดของผมธรรมดามากเลยครับ โอ้ my god กลัวว่า layer 5มันจะไม่ออกอะรักพ่อ เอ้ย อันนี้ได้นะ ให้3ดาว คือธีมเนี้ยมันเป็นธีมที่แบบเราไม่จำกัดอะไรเลย แค่แบบให้มองออกว่าเป็นการ์ดก็พอนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ทำได้ดี ดูเหมือนพี่ริต้าเลย แต่ว่าพื้นหลังกับตัวการ์ดมันกลืนกันไปหน่อยให้3ดาวเหมือนกัน นี่ธีมนี้นะคะ เราจะสตาร์ทกันที่3ดาวเลยนะ แบบให้คะแนนแบบเยอะๆเลย อันนี้ดูดีเลยค่ะ เอาไปเลย5ดาว เพราะว่ามีคนปุ๊บดูดีปั๊บ พี่ริต้าก็อยากวาดคนค่ะ แต่ว่าไม่มีความสามารถจริงๆ อันนี้เป็นจดหมายธรรมดาเลยอ่ะ ไม่รู้เลยว่าเป็นการ์ดวันพ่อ เป็นเหมือนจดหมายสารภาพรักธรรมดาเลยค่ะ ให้ดาวเดียวนะ อันนี้ Love Dad ก็เป็นการ์ดได้ แต่ให้2ดาวหน่อย เพราะว่าเหมือนน้องทำง่ายเกินไปอ่ะ เหมือนแบบว่ามันยังง่ายเกินไปอยู่นะคะ ยังไม่มี texture มากเท่าไหร่หนูรักพ่อที่สุดในโลกนะคะ อันนี้ได้ให้3ดาว ยังไม่มีใครที่แบบเตะตาออกมาแบบ5ดาวว่ามีไปแล้วนี่คนหนึ่งที่พี่ริต้าให้5ดาวใช่ปะเฮ้ย ของพี่ริต้าทำไมเป็นเงี้ยทุกคน พี่ริต้าอุตส่าห์ใส่ layer แล้วทำไมทุกอย่างมาถึงออกมาเป็นแบบเนี้ย ออกมาเป็นกระดาษแผ่นเปล่าๆอ่ะ ได้ไงอ่ะ หนูรักพ่อนะคะ ขอไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรง เฮ้ย แต่ของพี่ริต้าพี่ริต้าอุตส่าห์วาดตั้งนานอ่ะ แต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห ผู้ชนะก็คือไม่ใช่ผมหรอกครับ ไม่ใช่ผม โอ้ยเสียดายอ่ะทำไมผลงานของพี่ริต้าออกมาเป็นอย่างนั้น ได้ที่โหลชัวร์ที่โหลชัวร์ๆเลย เพราะว่าใครเขาจะไปให้คะแนนผลงานอย่างนั้น เนี่ยจริงด้วยคะแนนเท่าที่โหล เฮ้ยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยทำไมอ่ะเหมือนพี่ริต้าโดนแกล้งเลยอ่ะ ทุกคนเราเอาของขวัญอะไรให้พ่อดีต่อไปเป็นธีมของขวัญวันพ่อ ปกติของขวัญวันพ่อเขาให้อะไรก่อน เดี๋ยวพอทำไปเดี๋ยวมันก็เอาเป็นขนมแล้วกันค่ะ พี่ริต้าอยากทำขนมให้คุณพ่อ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ริต้ากลัวว่ามันจะออกมาเป็นแบบเมื่อกี้คือไม่มีอะไรเลย เหมือนเราต้องสร้าง layer เพิ่มปะเออผมเหนื่อยเลยครับ ผมท้อมากเลยเมื่อกี้ เราจะทำขนมให้คุณพ่อกินนะคะ เป็นขนมจีบเหรอ ขนมอะไรไม่รู้อะทำไปก่อนนะคะ ดูดี สัก2อัน อันนี้เป็นถ้วยนะคะ ถ้วยของขนม แล้วก็ layer ต่อไป layer ต่อไปเป็น สีเหลืองเป็นไอตัวจีบๆแล้วค่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยทำยากด้วยคือมันเป็นแบบจับจีบอะบอกไม่ถูกเนี่ยมันจีบๆอย่างเงี้ยทุกคนพอรู้ยังว่ามันคืออะไรอะยังไม่รู้เลยค่ะหนูไม่เคยกินด้วยใช่พี่ริต้าก็ไม่เคยกินว่ามันก็นั่นแหละเนี่ยเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่คือขนมจีบไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดแน่ๆเลยพี่ริต้าว่าเรามาถูกทางนี่ถูกแล้วเหรอคะพี่ริต้าเราควรที่จะตัดเส้นหน่อยไม่งั้นดูไม่รู้เรื่อง ตัดเส้นสีดำถ้วยนี่ก็เล็กๆไม่ต้องตัดเส้นแล้วแหละเพราะอย่างนี้ก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีทำไงเดียทำอะไรต่อดีผมไม่มีอะไรจะทำครับนะจุดๆนี้ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวนะกิฟต์เขียนตรงนี้ว่ากิฟต์แล้วกันนี่เผื่อลายมือสวยๆของเรานะคะจะทำให้ น้องเนี่ยให้คะแนนเรา ตลกเลยนี่ของขวัญค่ะนี่เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนี่เติมด้วยของขวัญค่ะนี่ดูเล่นใหญ่ทันทีเลยทั้งที่มันไม่มีอะไรนะคะขนมทองหยิบทองหยอดเด็กๆบอกพี่ริต้าวาดอะไรเนี่ยหนูโอ้ยสร้าง layer เพิ่มปุ๊บปุ๊บโอเคน่าจะได้แล้วนะรอบนี้มันต้องมี layer ออกมาแล้วนะไม่มันต้องมีภาพที่พี่ริต้าวาดออกมานะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นดอกไม้พี่ริต้าให้3ดาว ให้ดอกไม้คุณพ่อปะให้หัวใจเหรอคืออะไรไม่รู้อะขอให้ผลงานของพี่ริต้ามันออกมาตรงๆ อันนี้ให้4ดาวไม่3ดาวดีกว่าดอกไม้ มีแต่คนให้ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนี่คุณพ่อรับดอกไม้นะคะ อันนี้ให้5ดาวเลยเพราะมีตัวคนเข้ามาแล้วทำให้ดูดีขึ้น800 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อะไร iPhone นี่ซื้อโทรศัพท์ให้คุณพ่อเอาไปเลย3ดาวทำไมทุกคนได้คะแนนเท่ากันหมดเลย ของขวัญเพราะว่ากล่องของขวัญเฉยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรพี่ริต้าขออนุญาต ให้ดาวเดียวนะคะวันพ่อแว่นเหรอของขวัญ something ให้2ดาวเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนพี่ริต้าลุ้นกับของตัวเองมากเลยตอนนี้ว่ามันจะมีผลงานของพี่ริต้าออกมาไหมกลัวมันจะไม่มีอะไรให้ดูอีกนี่พี่ริต้ารู้แล้วก่อนจะส่งอ่ะเราต้องกดสร้าง layer เปล่าๆอันนึงก่อนนี่เป็นไงทองหยิบทองหยอดพี่ริต้ามันคือทองหยิบแหละมันไม่ใช่ทองหยอดน่าจะเป็นทองหยิบนะคะเย้อลังการนะมีพวงมาลัยมีจดหมายนะคะเฮ้ยนี่เป็นทองหยิบทองหยอดเหมือนพี่ริต้าเลยเนี่ยเอาไป4ดาวแล้วกันนี่โทษฐานหักคะแนนโทษฐานทองเหมือนพี่ริต้าชนะก็คือ เติร์ด ออมพัชชาแล้วก็ยี่หวาเหรอก็พอเข้าใจได้แหละมั้งแต่พี่ริต้าไม่ติดอันดับเลยค่ะหลังๆวันนี้โอ้โหแถมได้แค่9คะแนนเองจิตใจน้องๆทำด้วยอะไรคะน้องไม่ปองไม่ออกค่ะมันคือทองหยิบอะทำไมน้องๆให้คะแนนพี่ริต้าน้อยขนาดนี้คือแบบให้กันคนละ1คะแนนสุดยอดเลยอะโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งวาดรูปนะคะธีมวันพ่อกับน้องๆ FC นั่นเองนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat นะคะตรงโปรไฟล์ IG พี่ลิต้านะคะจะมีเขียนว่าครอบครัว KitKat อยู่น้องจิ้มมาไปนะคะแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าแอดคลิปกับพี่ลิต้านั่นเองนะคะแล้วก็ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ตอนนี้มี6สีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มเขียวแดงนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและกิ๊กของเขียนชันได้เลยนะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย